สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราเตรียมงานมาสวนทุกอย่างครับ แต่ว่า วันนี้เราคง ไม่มี อาหารหรูๆกินแล้วครับคุณผู้ชม แบบนี้ก็ยังไม่ทันกินครับมาม่าครับถ้าต้มน้ำก็คงเสียเวลาครับ เราคงจะกินแบบดีอะกินแบบแห้งๆเนี่ย <laughs> แต่พอดีผมมีนี่ครับ อาหารแบบ เป็นประเภทแบบเป็นถั่วแล้วก็เป็นอะไรบางอย่างนะครับเนี่ยมันเป็นคล้ายๆขนมเลยนะครับผมไม่รู้จักชื่อนะครับ เป็นอาหารแบบธัญพืชนะครับนี่ มื้อเที่ยงเนี่ยเรากินนี้แหละครับคุณผู้ชมเพื่อให้ชีวิตรอดไปก่อนนะครับ แต่พอดีผมโชคดีผมได้ไปซื้อ อันนั้นมา ร้านค้าข้างนอกครับ เขาเรียกไอติมครับโอ้โหไอติมนี่ต้องกินไวๆครับอย่างนั้นมันละลายครับ ไม่แข็งนะครับมันเละแล้วครับ เดี๋ยวเรากินไอติมซะก่อนครับ ไอตัวนี้ธัญพืชเดี๋ยวเราค่อยกินครับ มื้อเที่ยงนี้เราคงจะ ชีวิตรอดแบบนี้คุณผู้ชมครับ แล้วก็ผมมีลองกองเก่าๆอย่างนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ย มีลองกองแบบนี้ ก็คงจะ กินเจ้าตัวนี้ไปก่อนเพื่อประทังชีวิต มื้อเที่ยงเนี่ยนะครับ ถ้ามันรีบกินมันเดี๋ยวมันเละแล้วครับมันจะเป็นน้ำแล้วครับ โอ้คุณผู้ชมนะฮะ ดีครับเป็นของหวานนี่ทำให้ชีวิตเรารอดได้ครับ ไม่มีแล้วครับนั่นเนี่ยฮะ ตกไปนี้ไปแล้วครับ เรามีน้ำครับคุณผู้ชม เรามีธัญพืชอยู่หนึ่งห่อครับ ตอนนี้เรารอดแล้วครับ <coughs> เรามาสวนต้องพกอาหารที่กินง่ายนะบางครั้งเราก็ ถ้าเป็นพวกอาหาร หลักๆในบางครั้งเราจะลืมครับ เราต้องมีอาหารประเภทว่า ของบูดยากนะครับ ประเภทขนมอย่างเงี้ยครับ ต้องติดในกระป๋องหรือในกระเป๋าหรือในรถให้บ้างครับ อย่างนั้นอะไรงั้นเรา ไม่มีทานเราแย่มากแล้วครับ คุณผู้ชมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ การเอาชีวิตรอดในที่ ไม่พร้อม <laughs> ในสวนในป่านะครับ นี่ก็เป็นป่าหมดแล้วคุณผู้ชมนี่ครับ ป่า ไม่ค่อยมีผู้คนหรอกครับ คุณผู้ชมนี่ครับ เป็นป่าสลับกับ สวนยางพารานะครับ คุณผู้ชม ลาไปก่อนครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจบ๊ายบายครับ